หน้าร้อนฝ้ายิ่งเข้มเคสแบบนี้ดูแลอย่างไรให้ฝ้าจาง เรามี สาม เคล็ดลับที่จะมาบอกกันค่ะ ข้อแรกนะคะ หน้าร้อนงดขัดงดสครับไปก่อน เพราะว่ายิ่งขัดผิวยิ่งแห้ง แล้วผิวบางด้วย เวลาออกแดดจะยิ่งแสบแดง ฝ้ามันยิ่งเข้มขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ น้ำดื่มอย่าให้ขาด อย่างหลายๆเคสเลยที่มาปรึกษาเรา เราจะบอกว่าช่วงนี้หน้าร้อน การดื่มน้ำสำหรับผู้หญิงเรานะคะ ควรดื่มให้ได้วันละสองลิตรขึ้นไป คือสองลิตรเป็นอย่างน้อย ให้ดูสภาพร่างกายของเรา ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยออกไปกลางแจ้ง เสียเหงื่อเยอะๆ หรือว่าต้องการน้ำดื่มเติมเพิ่มเข้ามาต้องรีบดื่มนะคะ อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำ ถ้าร่างกายขาดน้ำผิวเราจะแห้ง ผิวเราจะหมอง แล้วก็ดูแล้วฝ้าชัดมากขึ้นค่ะ น้ำดื่มคือเป็นประเด็นสำคัญด้วยเช่นกัน สามนะคะ การดูแลอย่าได้ขาด ยิ่งการบำรุง เกดเองก็คือจะเน้นย้ำเลยบำรุงได้แต่อย่าด่วนไวใจร้อนไปเลือกครีมขาวไวใสเร็ว เราเลือกเลยแบบที่ลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัยอย่างเคสนี้นะคะ เป็นลูกค้าเราเอง ก็คือใช้ตัวเซรั่มลดฝ้า KETHY ตัวนี้จะช่วยให้เม็ดสีเมลานินเรื่องของฝ้าเนี่ยค่อยๆจางลงอย่างปลอดภัย ผิวไม่บาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ ความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยก่อนและหลังจะเห็นได้ชัดเลยว่าหลังจากใช้เซรั่มลดฝ้าร่วมกับการทาครีมกันแดด ต้องบอกว่ากันแดดยังต้องทานะ ไม่ใช่ทาแค่บำรุงอย่างเดียว ทิ้งกันแดดไม่ได้ อย่างเคสนี้ใช้เวลาประมาณ สาม เดือน คือค่อยๆดีขึ้น หน้าก็กระจ่างใส จนแทบมองไม่เห็นฝ้า แต่เราต้องรู้อย่างหนึ่ง ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลด้วยถูกวิธีมันก็จะจางลงได้อ่าแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปผิดวิธีมันมีแต่เข้มขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าไปผิดทางก็คือทำให้ผิวบาง หน้าดำ หน้าคล้ำ แสบผิวอย่างเงี้ย คือว่าผิดทางนะคะ ฝ้าคุณก็จะยิ่งเร่งยิ่งเข้มขึ้นในช่วงหน้าร้อน แบบนี้หน้าร้อนก็ต้องหันมาใส่ใจเรื่องของของที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก แนะนำเลยค่ะ เซรั่มลดฝ้า KETHY ขวดนี้เลยนะคะ ใช้เช้าเย็น ลูกค้าก็คือใช้แล้ว นอกเหนือจากการที่เราเห็นว่าฝ้าเนี่ยจางลง ความชุ่มชื้นก็มีด้วย แล้วก็ความกระจ่างใสหน้าเนี่ยดูเด็กลงเลย จากที่มีฝ้าน่าจะดูแล้วคล้ำ หมองคล้ำมีริ้วรอย ฝ้าที่ลูกค้าชัดๆเลยก็คือบริเวณสันจมูกนะคะ โหนกแก้มก็มีด้วย แล้วลูกค้าท่านนี้ตรงหนวดก็มีฝ้าหนวดด้วย ดูแลได้ถูกวิธีแบบนี้คือทาเช้าเย็น เซรั่มรอบแรกทาทั่วใบหน้า แล้วก็ตามด้วย กันแดดต้องบอกว่ากันแดดยังขาดไม่ได้นะคะ ต้องทาตามด้วยกันแดดทุกเช้า กันแดดที่เราแนะนำนี่เลยค่ะ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายผิวบางแพ้สารใช้ได้ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ใช้ตามหลังจากเซรั่ม ส่วนตอนกลางคืนกลับมาล้างหน้าให้สะอาดเรียบร้อย ก่อนนอนเราทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้า อย่างลูกค้าท่านนี้ฝ้ามีตรงไหนเขาก็จะทาเพิ่มเข้าไปด้วย ทำแบบนี้ ทุกเช้าเย็นอย่างมีวินัย เลี่ยงจากแสงแดดจัด ดื่มน้ำให้เยอะพักผ่อนให้พอ แล้วก็พยายามเลยนะคะ ช่วงหน้าร้อนตรงนี้กิจกรรมกลางแจ้งงดเว้นไปก่อนค่ะ ผิวหน้าเราจะได้ดีขึ้น ของอบของร้อน อย่างหน้าเตาร้อนๆอ่ากิจกรรมที่จะต้องเจอร้อนเผาๆก็ต้องงดเว้นด้วยเช่นกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่สนใจชุดดูแลฝ้านี้ก็คือทักเข้ามาได้ก็จะมีเซรั่มลดฝ้าบีบีกันแดดและสบู่ ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะสำหรับโปรสงกรานต์เราก็มีเช่นกัน เมื่อซื้อชุดดูแลฝ้า KETHY หรือผลิตภัณฑ์ในราคาเท่ากันรับฟรีทันที ผ้าขนหนูนาโนพื้นใหญ่นุ่มๆค่ะ จาก KETHY มีสามสีหวานๆให้เลือกนะคะ รีบเลยนะคะ ทักได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ